ก็สวัสดีครับ ผมช่างนิ่มโคกนาโมเดลของทีมงานทวีกิจนะครับ ก็ขอมาส่งมอบงานครับในเนื้อที่สามไร่แปลงของพี่นุนะครับ บ้านเขาดินอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับ แปลงตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากเจ้าของพี่นุเกก็ร่างแบบคร่าวๆให้เราทำแบบให้นะครับ ตัวนี้ก็ก็เกณฑ์เน้นว่าอยากได้ คลองล้อมรอบ แล้วก็สระลูกหนึ่งสระใหญ่ลูกหนึ่งเอาไว้กักเก็บน้ำแล้วก็คลองล้อมรอบ เอาไว้บ้านบ้านพัก ช่วง ตัวนี้ก็สระตัวนี้นะครับ กว้างกว้างอยู่ที่สิบห้าความยาวอยู่ที่สี่สิบเมตรนะครับ แล้วก็ลึกห้าเมตรนะครับทำเป็นสองตะพักนะครับ เสร็จแล้วระบบน้ำก็จะเชื่อมหากันหมดเลยนะครับคลองล้อมรอบตัวนี้คลองล้อมรอบคลองกว้างอยู่ที่สามเมตร ลึกสองนะครับ คลองล้อมรอบกว้างสามเมตรลึกสองทางเข้าจะมีข้างหน้าแล้วก็ด้านข้าง แล้วก็ระบบน้ำระบบน้ำเราจะวางเป็นท่อปูนครับ เพราะพี่แกต้องการอยากได้ท่อปูน ตัวนี้ก็ขุดได้ ส่งมอบงานตัวนี้คือเป็นรู้สึกว่าน้ำจะอุดมสมบูรณ์มากเลยครับ คือตัวเนี้ยถ่ายดูน้ำเลยครับ น้ำตัวเนี้ยก็ขึ้นจะเต็มแล้วครับ คือสระตัวนี้ลึกห้าเมตรนะครับสระตัวนี้ลึกห้าเมตร คลองลึกสองเมตรอ่ะ แต่น้ำจะเต็มแล้วนะครับ น้ำสวยมากเลยครับ ใส
น้ำเป็นสีเขียวมรกตเลย
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยก็ตัวนี้เป็นพื้นที่สร้างบ้าน แล้วฝั่งนั้นน่าจะเป็นสวนครับที่แกทำสวน แล้วฝั่งนี้ก็ถนนจะเป็นอยู่ที่สี่เมตร ฝั่งนี้ไม่ได้มีถนนก็มีถนนแบบถนนสาธารณะแล้วนะครับ เราก็ปั้นคันเล็กๆกว้างสองเมตรนะครับ
คันล้อมสองเมตร
ใช่
คลองกว้างสามเมตร
ก็สำหรับท่านใดที่สนใจขุดโคกหนองนา แล้วก็มีพื้นที่ แต่ไม่รู้จะออกแบบยังไง แต่อยากได้บ้านพัก อยากทำสวนหรืออยากทำอะไร ก็มาปรึกษาผมช่างนิ่มโคกหนองนาโมเดลของทีมงานทวีกิจได้นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาว่า เออ ในพื้นที่พี่มีที่นาไร่สองไร่อยากได้สเปคแบบไหนบ้านสวนหรืออาจจะเป็นคาเฟ่หรือจะเป็นบ้านพักตากอากาศ เราก็มาปรึกษาคุยแล้วก็ออกแบบตัวนี้ได้เลยครับ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีจองคิวมาหลายคิวเหมือนกันครับ ครับท่านใดที่สนใจก็โทรมาจองคิวก่อน ให้ทางเราไปสำรวจแล้วก็ออกแบบวางแผนก่อน แล้วค่อยจองคิวอีกทีนึง ถ้าพอดีผมว่ามีคิวอยู่หลายคิว ถ้าท่านใดสนใจบอกทำเลยไม่ได้นะครับ คือตัวนี้ไปตามคิวนะครับ